สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไม่ว่าจะวันนี้วันแม่หรือวันไหนๆ ลูกๆทุกคนอย่าลืมบอกรักแม่กันนะคะ รักแม่ค่ะ
แม่คือผู้หญิงที่เก่งและอดทน วันแม่ปีนี้อย่าลืมมาบอกรักแม่กันนะคะ
ขอบคุณความรักของแม่ที่มอบให้ลูกทุกวัน สุขสันต์วันแม่นะคะ
สุขสันต์วันแม่นะคะ ไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันเดียว แต่ขอให้คุณแม่มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
วันแม่ปีนี้นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านมีสุขภาพที่ดี แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆไปนานๆนะคะ
วันแม่ปีนี้อย่าลืมบอกรักแม่กันนะคะ
สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยไร้โรคภัยนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ
บอกรักแม่ผ่านความห่วงใย ปีนี้อย่าลืมพาคุณแม่มาตรวจสุขภาพกันนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ
เพราะแม่คือคนสำคัญ วันแม่ปีนี้มาส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับคุณแม่กันครับ สุขสันต์วันแม่ครับ
ขอให้คุณแม่ทุกท่าน โชคดีสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ Happy Mother's Day ค่ะ
วันแม่ปีนี้ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุขสมหวังตลอดปีและตลอดไปนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ
สิบสอง สิงหาวันแม่ปีนี้บอกรักแม่กันหรือยังคะ อย่าลืมพาคุณแม่มาตรวจสุขภาพ และขอให้คุณแม่ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยเฮงๆนะคะ บ๊ายบาย
สิบสอง สิงหาคมวันแม่ปีนี้เป็นฤกษ์งามยามดี ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสมหวังในทุกเรื่องที่ตั้งใจไว้ และก็ขออำนวยชัยให้กับท่านได้พบเจอแต่สิ่งดีๆในทุกๆวัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ อ้ออย่าลืมบอกรักคุณแม่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ